สวัสดีค่ะทุกคนช่วงโควิดแบบนี้นะ ดูแลตัวเองนะคะ ใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเนาะแต่ในส่วนของสุเองเนี่ยช่วงนี้ happy มาก เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะถามว่า เอ้ยพี่สุลดน้ำหนักยังไง ในวัยห้าสิบต้นๆเนี่ยนะคะพออายุมากขึ้นนะคะ กินน้อยก็อ้วน กินมากก็ยิ่งอ้วนไปใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวช่วยสำคัญที่สุดนะคะไฟตินี่ Triple S นะคะพี่สุกินทุกวันก่อนอาหารเช้า วันละหนึ่งแคปซูลค่ะ หรือถ้ามื้อไหนที่เราจะกินแบบว่า คิดว่าเอาจะจัดหนักแล้วกินสองแคปซูลเลยค่ะก่อนอาหาร แต่วันนี้เราจะไม่จัดหนักแล้วก็เลยกินแค่หนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่เลยทั้งวัน
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า